สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับ6 โมงนิดๆครับผม ตอนนี้ก็นั่งอยู่หลังบ้านเหมือนเดิม ปอกมะม่วงครับมะม่วงเอามาจากกำแพงแสน มะม่วงอะไรอะ อะไรไม่รู้ ลืมชื่อแล้วที่กิน แต่มันออกมันๆนิดนึงอะไม่เปรี้ยวครับ บอกไว้ดำๆนี่ก็คือดำเปลือกครับ ไม่ บ้านป้าครับก็ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลย ก็อาจจะมีจุดดำๆเล็กๆนี่แมงวันทองครับเขาบอกแมงวันทองมาไข่ใส่ มันมาเจาะเดี๋ยวปอกเดี๋ยวไปล้างครับผมมือดำด้วยเพราะว่าเปลือกมันมีแต่ยาง วันนี้บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับเขาว่ามันจะมีฝนตกจะตกหรือเปล่าไม่รู้เลยร้อนเหมือนเดิมแหละ วันนี้ก็คงไม่ได้ไปไหนครับก็คงต้องนั่ง อยู่ตรงนี้แหละ จะทำอะไรเนาะ เป็น ตี 3ครับ เข้าห้องน้ำแล้วก็นอนไม่หลับก็คือนอนเล่นโทรศัพท์แล้วก็ตี 5ขึ้นไป หุงข้าวเตรียมข้าวไปให้ลูกครับ เสร็จแล้ว วันนี้เช้ามีเมนูไข่ตุ๋นครับไข่ตุ๋นกับ กะหล่ำผัดน้ำปลาแล้วก็แกงป่าเมื่อวานตอนเย็น แกงป่าไก่ แกงป่าไก่เนี่ย ไปปลุกตั้งแต่6 โมงเช้าบอก ขออีก5 นาที5 นาทีตอนนี้6 โมงจะครึ่งแล้วเพิ่งจะอาบน้ำ บรรยากาศยามเช้าครับผม ยังไม่ได้ลงบ้านเลยวันนี้บนบ้านอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว อาบสายมันก็ร้อนครับอากาศมันร้อนเลยก็เลยอาบเช้าเลย อาบเช้ามืด เดี๋ยวเอามะม่วงไปล้างครับเดี๋ยวสับใส่ จานไว้ให้ถ้าไม่ปอกอย่างนี้ก็ไม่กินกันไม่ทำกินกันเดี๋ยวก็สุก โอเคครับผม ครับก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะ ก็จะนั่งสับใส่ ไปแช่ตู้เย็นเลยครับไม่สับก็ไม่กินกัน จะสับยังไงดีสับยาว เดี๋ยวไม่ได้ไม่รู้ ตั้งแต่วันอาทิตย์ครับเด็ดมาตั้งแต่วันอาทิตย์ วันนี้วัน พุธแล้ว เริ่มจะเละแล้ว ไปข้างบน นั่นล่องจริงๆเลยเดี๋ยวล่อง เนื้อมันเหนียวเหนียวหยาบ จะสุกหวานเลยครับ ลองชิมดู มันหวานอมเปรี้ยวหน่อยๆ ก็นิดๆครับคนชอบอันนี้ก็กินได้สบายๆเลย แต่ไม่งั้นก็จะจิ้มพริก กินยาก เอาใส่ตู้เย็นเลยครับ ก็เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวไปใส่ตู้เย็นไว้ กี่ลูก หกลูก หกลูก ขโมยครับ มาขโมยรังเขาจะทำรัง <coughs> มันไม่หาจากพื้นดินเลยมาเอาขโมยเอารังเขา หรือรังเก่ามันก็ไม่รู้เนาะ ไปละ ทำมีต้นมะกอกนู่นครับ ขโมย เจ้าของบ้านก็เฝ้าอยู่ เป็นนกกระจิบ นกกระจอก อีกสักพักมันก็มาอีกนั่งดูมันวันนี้หลายรอบแล้ว ครับก็พอดีได้คำสั่งด่วนครับผมแว้นมา ดูงานครับที่โรงงานเจไนเนาะ ขับรถมาชั่วโมงหนึ่งครับเมื่อกี้ น้าองค์ไปไหนมาไม่เห็นตั้งนาน
ฮะ
ไปไหนมาไม่เห็นตั้งนาน
ผมไม่ค่อยสบายก็เลยไม่ได้มา
เหรอ นึกว่าลาออกจากวงการนี้ไปแล้ว <laughs> นึกว่าร่ำรวยร่ำรวยไปแล้ว
โอ้
วันนั้นมาเห็นแต่ลุงการปั่นจักรยานน้องแน้งน้องแน้งอยู่ก็ยัง
ปั่นตรงไหน
ก่อนขึ้นสะพาน
อ๋อ
แกก็ยังแข็งแรงอยู่
ไปร้าน เขาย่องกันแย่งกันนะจะให้มาทำก็ไม่ไหวนี่
แต่ก็ยังดีปั่นจักรยานได้อยู่ตั้ง
เออก็ต้องออกกำลังกายนะ
80 กว่าแล้ว
เออ
หรือ ทำปิดโฟมครับกันร้อนในนี้มันผุ ก็ต้องรื้อออกน่าจะทาสีด้วย ทางโน้นก็ กำลังใส่แผ่นพับแผ่นหลบครับกันฝนแผ่นกันสาด ส่วนผมข้างในก็กำลังเคลียร์กับ เจ้านายอยู่วิ่งเข้าวิ่งออกอยู่ เมื่อกี้ขึ้นไปถอดไฟให้แล้วถอดไฟออกอีก 2-3 ดวง บันไดก่อน ตอนนี้ไปไหนล่ะขโมยบันไดก่อนนะไปถอดไฟเขาก่อน
เอาเลย
นี่ถอดดวงนี้ออกครับแต่มันเป็นทางผ่านเนาะ เรื่องแต่ มันโน้นแล้ว น่าจะตัดออกเลยมั้งตรงนั้นไม่น่าจะใช้แล้วล่ะ ครับตอนนี้ก็พักเที่ยงเบรกพักเที่ยงครับกลับมาแล้วครับพอดี แกให้ติดไฟชั่วคราวไป2 หลอด หรือจากข้างหน้ามาครับ เราจะทำห้องนี้แหละมันมีแอร์3 ตัว มีตู้ไฟมีเมนแล้วก็มี ไฟ4 ช่องนี้4 ตัว ไฟในหลุมแล้วก็ตรงกลางห้องอีกดวงหนึ่งดวงใหญ่เลย แล้วก็ตรงโน้น จะเป็นชั้นวางพระครับมีนีออน3 หลอดต่อกันตรงนี้จะมีตู้ช่องละ3 ใบ ตรงที่ทึบเนี่ยครับ แล้วก็เดินไฟมาให้ ส่วนข้างนอก หรือชุดเก่านี้ออก หรือออกให้มาติด คานไหนล่ะเมื่อกี้นี่ ติดคานนี้ครับติด1 3 5ช่องที่1ที่3ที่5แล้วก็มีอะไรอีกอ่ะ อยากติดพัดลม เพดานตัว เป็นแมงปอ หรือว่าจะติดพัดลมด้านข้างตัวมีปลั๊กด้านนอกมุมละตัวปลั๊กข้างในก็ตามเสาเลย1 2 3 4 5 6 7 7 8 9ครับปลั๊ก ก็ไปข้างหน้าไม่รู้ว่าจะเอาไว้เหมือนเดิมหรือเปล่าชุดโน้นชุดที่รื้อออกที่มาห้อยนี่ครับมันมีนะเพราะว่าติด บังใบ ติดตัวพับ กันน้ำเข้ามากันน้ำฝนสาดครับ ก็จะประมาณนี้นะอาจจะถ่ายมุมอันนี้นิดนึงครับ ก็น่าจะเก็บสายชุดเดิม ที่รื้อออกจากชุดนี้ครับขยับไปอยู่คานกลาง สนามดิฟรถปทุมครับตรงนี้ ของวัยรุ่นขึ้น วัยรุ่นทั้ง3คน ติดมาครับมายันนี่ยาวยันสุดนี่เลยครับ <coughs> ครับตอนนี้ก็รอเวลาครับผมรอคุณป๋าครับออกไปข้างนอกไปกินข้าวเนาะ กลับมาบ่าย จะบ่าย 2แล้ว เรามาเคลียร์กันอีกนิดนึงครับผมแล้วก็เคลียร์เรื่อง ค่าใช้จ่ายซื้ออุปกรณ์ มาลงงานครับน่าจะได้ลงพรุ่งนี้แหละ เพราะเดี๋ยวช่างฟ้าเข้ามาแล้วก็ยุ่งกันเลย ทำ โรงอาหารครับดัดแปลงเป็นออฟฟิศ ตรงนี้ก็ เซาะออก เซาะโฟมออกทาสี สีทาช่างทั้งทาสี แล้วพงแก๊ส เมื่อไฟขึ้นให้เรา เอาไฟผมลงมาไม่ใช่เหรอ <laughs> เดี๋ยวเอาบันไดมายัดขึ้น ยัดขึ้นนิดเดียวไว้มันหล่นมันตก ไม่มีบันไดกัน ร้อนร้อนมากครับอยู่ข้างนอกดีข้างในเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลยเมื่อกี้ขึ้นไปติดไฟแค่2หลอดนะเปียกเลย แต่พรุ่งนี้ต้องลุยอีกลมไม่เข้าเขาปิดทึบหมดเลย ยิ่งฝ้าปิดแล้วก็ปิดด้านข้างกุหมดเนี่ยโอ้โหไม่ต้องพูดถึงกันเลย ไม่อยู่ครับก็ ออกมาจากเจไนครับก็แว้นกลับมาถึงบ้านแล้วครับผม4 โมง กว่าครับมาชั่วโมงนิดๆครับ มาเดินดูปลาช่อนเมื่อเช้ายิงไปตัวเท่าข้อมือ ยิงตรงที่เดิมนะครับแต่มันฉลับลงตรงโน้น นึกว่ามันจะลอยมันไม่ลอย ก็เลยมาเผื่อมันลอยครับ ถ้าลอยตอนนี้ถ้าลอยเช้าก็พอดีแล้วครับ เน่า ยิงโดนเต็มๆเลย ไม่เห็น แต่สำหรับงานพวกนี้ครับไปซื้ออุปกรณ์ซื้ออะไรก็ไปลุยงานกัน เดี๋ยวเตรียมเครื่องไม้เครื่องมือไปนิดนึงครับ ไปขึ้นบ้านก่อน ครับก็ตอนเย็นก็นั่งประจำตำแหน่งที่เดิมครับผมทำผ้าเมื่อกี้ไปยำหอยดองเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะทอดผมว่าจะตำถั่วด้วย เช้าเจ๊หมู บ้านหลังฟ้าข้างหน้าครับเอาถั่วมาให้ถั่วที่เขาปลูกนี่แหละ ไม่ได้ฉีดยาครับจะใช้บุรรถเอา <laughs> ไม่ได้ฉีดยา นะพรุ่งนี้ก็ลุยงานเตรียมของขึ้นรถแล้วเรียบร้อยพรุ่งนี้ไปซื้อของแต่ไม่ได้พก
รถใหญ่ไปเหรอ
ท่ออะไรไปด้วยไง จะไปไหม
ไม่ไป
เอาว่าจะเอารถใหญ่ไปวันเดียว ฉันขี่มอเตอร์ไซค์ไป
มันจะไปอุดฟัน
อืม
อุดไปอุดมันจะเป็นสี่ซะอีกแม่ง
อืม ตอนยิงใส่ฟันปลอมเนี่ยมั้ง
แม่พ่อบอกให้หนูถอนฟันทิ้งแล้วใส่ฟันปลอม
อืม
ห้ามหน่อย
อืม ทำไม
ห้ามหน่อยห้ามกันบ้าง
แกงนกกระสาแดง แจ๊ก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 วันนี้ลม ดอกธูปฤาษีโอ้โหตีเต็มเลย วันนี้13ค่ำหรือ14ค่ำนั้น
14พรุ่งนี้15
15ค่ำไหน 15ค่ำเดือน4
พรุ่งนี้ พรุ่งนี้
15ค่ำเดือน4ร้อน นี่มันแบบเต็มของแล้วพรุ่งนี้ก็น่าจะได้ใช้ของเยอะ ซื้อของอีก ทำไปเรื่อย ก็จะโทรไปแคนเซิลงานที่ โพแก้ว ก่อนน่าจะเข้าสักวันอังคาร จะทำตรงนี้3 วัน พฤหัสศุกร์เสาร์โอ้3 วันน่าจะเข้าวันจันทร์เพราะวันจันทร์ก็น่าจะโอเคอยู่ เนี่ยมาเก็บงานที่นี่พุธพฤหัสหรือยังไงนะไม่ได้ก็ทำโพแก้วต่อครับ งานทำทุกวันดี นี่นอนอยู่ที่บ้านเฉยๆเนาะ มาเจอกันตอนกินข้าวครับตอนเย็นถ้าไม่ลืมถ่ายนะอาจจะถ่ายลงช็อตก็ได้ ประมาณนี้ครับผมอยู่บ้าน ไม่กินยำเขาดูไปแล้วเหรอ
หืม อืม
โอ้โหตัวเบลเลอร์ รีบหลาน อืม
3 โลครึ่ง
ฮะ
3 โลเกือบ3 โลครึ่ง
สองเล็กๆนั่นน่ะ
อืม
ผู้หญิง
ผู้หญิง
แต่หน้าแม่มันเกลี้ยงจริงๆเลยนะ
อืม
เป็นลูกสาวครับ
ข้าว
ทอดแล้ว <laughs> แม่มันตัวนิดกระติดเดียว เออ อยู่โรงไหนอยู่บ้านอยู่ที่โรงพยาบาล
อยู่โรงพยาบาลนี่แหละ
ยังไม่มา
หึ
ไม่ค่อยไปไหน
ข้าวเมื่อวานนะ4 โมง
จะมาวันไหน
ไม่รู้ว่ามันผ่า
ก็พาอยู่แล้วแหละ
กี่วันนะ
ครับก็เมนูเย็นเราแบบง่ายๆครับผมยำหอยดองแล้วก็มีหมูทอด ไก่ทอดครับผมมีแตงกวาลูกนึง แล้วก็จะทำเยอะครับแต่ลูกก็กินหมดแล้วไม่มีใครกินข้าวด้วยก็เลยเอาแค่นี้ก่อนครับข้าวก็ หุงทิ้งไว้แล้วก็ไม่มีใครกินครับกินข้าวเย็นตั้งแต่เมื่อเช้าแล้ว ก็จะประมาณนี้เนาะมันจะลงช็อตจะดีไหมเนี่ย นะครับกินข้าวเย็นด้วยกันแค่นี้ก็พอแล้วพรุ่งนี้เช้าทำงานครับ ครับอาจมีเสียงลมนิดนึงครับเป่าผมแห้งครับก็ ลืมเลยกินข้าวเนาะถ่ายหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ไม่แน่ใจไม่มั่นใจ คือลูกสาวกินเสร็จแล้วแม่บ้านก็ยัง ขี่จากกินขึ้นอยู่ก็เลยมาว่าจะทำ อันนี้ต่อก็เลยไม่ทำครับผมก็มีวันนี้ก็มียำหอยดองกับ ทอดให้หมูให้ลูกสาวทอดหมู แล้วก็ทอดไก่ครับรวมกันแบบจืดๆครับก็เลยเอากินก่อนแล้วกันกินก่อนแล้วอาบน้ำตอนนี้ก็2 ทุ่มครับผมเป่าหอยแห้งก่อนครั้งหนึ่งครับเดี๋ยวก็เข้าห้องไปแล้ว ไม่เข้าห้องนี้ เป็นเต็นท์แล้วไม่ใช่เป็นมุ้งแล้วมุ้งครอบ เต็นท์ยังไม่ได้ซื้อครับเดี๋ยวแล้วว่ารออีกนิดนึงก่อน เดี๋ยวเพราะว่าขี้เกียจเก็บครับตอนเช้าถ้าเต็นท์ลูกกลางเลยเต็มพื้นที่เลยนอนสบาย ไม่ต้องเก็บแต่นี่ มุ้งมันต้องเก็บ ก็จะประมาณนี้ครับผมก็อยู่กันแบบชิวๆสบายๆลูกกินข้าวเสร็จก็ปล่อยเขามีแต่เร่งมาอาบน้ำเช้ากับเย็นแค่นั้นแหละนอกนั้นก็ไม่มีภาระปัญหาอะไร ใส่เปียกน้ำครับใส่อาบน้ำใส่นี่ไม่ได้ถอดเลย พักหลังมาแต่ก่อนก็ถอดครับ พักหลังมาไม่ได้ถอดไม่แพ้แล้ว ไม่ถอด ก็จะประมาณนี้ครับผมคลิปนี้ก็ไปดูงานนะพรุ่งนี้จะลุยงานต่อครับผมที่โรงงานเจไหนที่ถ่ายให้ดูครับอากาศได้นิดนึงครับบางทีมันก็แต่ มันจะมี ไม่ได้ขออนุญาต <laughs> ไม่ได้ขออนุญาตเนาะ ก็ถ่ายโดยพลการนั่นแหละแต่ก็คือถ่ายรอบๆบางทีคนที่ยืนคุยกันอะไรนั้นก็ไม่ได้ขออนุญาตเขาหรอกนะเนื้อเขา ก็ อยากให้ร่วมคลิปร่วมอะไรเดี๋ยวเขาก็รู้ว่าทำคลิปทำอะไรอยู่แต่คือเขาก็ ปล่อยตามธรรมชาติไงคือเขาไม่ได้มองเราเราก็ไปคุยข้างหลัง กันเนาะก็สำหรับคลิปนี้ปีนี้ก็จะประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวว่าพรุ่งนี้ก็ไปลุยงานต่อครับว่าจะยังไง ว่าจะไอตัวนี้ไปด้วย เอาแฟนไปด้วย แต่ร้อนก็ต้องดูก่อนอีกทีหนึ่งว่า คือเอากระบะไปไม่ใช่วิ่งกระบะหลายวัน คือน้ำมันครับ พรุ่งนี้จะวิ่งไปดูงาน ไปทำงาน เอาของโน่นนี่นั่นไป แล้วก็วิ่งกลับมา ก็ไม่แน่ครับ อาจจะวิ่งใช้กระบะด้วยก็ได้ ถามลูกสาวว่าไปช่วยงานไหม บอก ไม่ไป ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ทำคนเดียวก็ได้ แต่พรุ่งนี้นะ คือมีของบรรทุกของเยอะของหนัก ก็คือทั้งสายไฟ ท่อ แล้วก็บันได อุปกรณ์ต่างๆครับ แต่ทิ้งไว้ในโรงงานไม่หายครับ ทิ้งไว้เลย วางมุมไหนก็อยู่มุมนั้นแหละ ไม่มีใครก็ไปไหน กล้องวงจรปิดนี่พรึบ ก็ 10 กว่าปีแล้วครับที่ทำงานโรงงานนี้ ต่อจากมัลติไฟเบอร์ก็มาเข้าโรงงานนี้เลยครับ ห่างกันประมาณสักไม่ถึงเดือน หอพักมัลติเสร็จปุ๊บ ก็มาต่อโรงงานนี้ แล้วก็วิ่งสลับโรงงานนี้กับมัลติ ก็ประมาณนี้ ก็สไตล์เดิมครับ ทำงานกับคุณป้า แต่ก็ใจดีเหมือนเดิม ก็โอเค วันนี้วิ่งไปดูงานก็มีค่าน้ำมงน้ำมันรถ มีค่าข้าวเที่ยงให้อยู่ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้พี่เนาะ จะได้ขอตัวลาแล้วครับ ไว้เจอกันพรุ่งนี้ที่โรงงานว่าจะทำอะไรมั่ง ว่าจะได้ทำอะไรมั่ง ว่าจะได้ถ่ายให้ดูไหม มาลุ้นดูกันว่าจะลืมหรือเปล่า จะเร่งงานหรือเปล่าครับ สำหรับค่ำคืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับผม โชคดีมีความสุข ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม สวัสดีครับ